สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่งาน Food and Hospitality Thailand นะครับ ผมภู
ชื่อพลอยค่ะ
พวกเราทำแบรนด์หลอดข้าว
ชื่อว่า chaona rice straw ค่ะ
หลอด ดื่ม
ชื่อตามตัวเลยค่ะ chaona ก็คือชาวนา rice straw ก็คือ straw drinking straw ก็คือหลอดที่ไว้กินดื่มน้ำทำจากข้าวค่ะ ตามชื่อเลย ของเรามีหลายสีนะคะทำจากข้าว100%ค่ะ Product ก็คือมันแข็งแรงมาก ดูเหมือนเป็นพลาสติกเลย ลูกค้าที่ซื้อมาเขาจะถามเราว่า เอ๊ะ กินได้หรอ มันเป็นข้าวหรอ แต่ว่ามันทำจากแป้งข้าวค่ะ ก็คือกินได้ค่ะ แล้วก็อยู่ในน้ำก็ละลายได้ภายใน2 ชั่วโมงค่ะ
อยู่ได้มากกว่า 2 ชั่วโมง ในน้ำเย็น ครับ ก็เราก็เป็นแบรนด์เล็ก ๆ ที่เพิ่งเริ่มมาไม่ถึงปีเลย เราก็อยากจะทำให้ชีวิตชาวนาในเมืองไทยเนี่ย
อืม
มีชีวิตที่ดีขึ้น เราก็ในทางกลับกันโรงอาหารก็สามารถ elevate guest experience หรือว่าประสบการณ์ของแขกที่เข้ามาเนี่ยได้นะครับ เราก็เลยผลิตตัวนี้ขึ้นมา นั่นแหละ chaona straw ติดตามพวกเราได้ที่ IG chaona rice straw นะครับ
ถ้ามีใครมีร้านอาหารหรือโรงแรมอยากให้ประสบการณ์ลูกค้าดีมากขึ้นนะคะ ติดต่อได้เลยค่ะ ในอนาคตเราอาจจะมีsmoothie straw ด้วยดื่มกับกินกับน้ำปั่นได้ค่ะ
ขอบคุณ
มีสีน้ำเงิน สีแดง สีดำ
เป็นสีธรรมชาติย้อมสีธรรมชาติ จาก ดอกไม้หรือว่าสีตามธรรมชาติอย่างเช่น สีน้ำเงินเนี่ยก็จะมาจากอัญชัน
อืม
สีเหลืองนี่ก็จะมาจากขมิ้นอย่างนี้นะครับ สีตามธรรมชาติ
สีขาวก็เป็น original เลยค่ะ
ก็คือถ้าเกิดว่าใส่น้ำไว้จะอยู่ได้ประมาณ 2 ชั่วโมงก่อนที่มันจะค่อยๆออกแล้วก็ย่อยสลาย
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดว่าซื้อไว้เก็บไว้เนี่ยหลอดตัวนี้อยู่ได้ 2 ปี
ใช่ค่ะเราจะมาเป็นแบบ
ถ้ายังไม่แกะออกมาจากห่อ ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมาจาก 70%เนี่ยเป็นแป้งข้าวเจ้า อีก 30%เนี่ย ทำมาจากแป้งมันครับ จะทำให้หนึ่งคือมันเกาะ ยึดกันได้อยู่ได้นานกว่าที่เราจะใช้ ตอนนี้สั่งได้ผ่าน IG แล้วก็เว็บไซต์ครับ เว็บไซต์เราคือ chaona rice straw com chaona
อ่า
rice rice straw straw com
ค่ะ
ครับ
ลูกค้าของเราตอนนี้เป็นลูกค้า เรา target ลูกค้าในโรงแรมในร้านอาหารค่ะ ตอนนี้ของเราจะเป็น fine dining อยู่ค่ะ ก็มีอาทิตย์เดือนนี้มีมิชลินเข้ามาสองสามร้านค่ะ ที่มาซื้อหลอดของเรา เพราะว่าเขา Add value กับเราเพิ่มเปลี่ยนหลอดเราถ้าเพิ่ม add value กับลูกค้าได้ค่ะ ให้ประสบการณ์ลูกค้าเวลาลูกค้ามาสั่งน้ำแบบค็อกเทลอะสั่งม็อกเทลสั่งน้ำอัดลมอะไรแบบนั้น พอเขาเสิร์ฟมาเขาจะสงสัยว่าเอ๊ะอันนี้คืออะไรที่พี่ที่ร้านเขาจะอธิบายได้ว่า เป็นหลอดที่ทำมาจากข้าวก็ add เหมือนแบบประสบการณ์เป็นกิมมิคเล็กๆ ที่ราคานิดเดียวแต่เพิ่มประสบการณ์ big picture ให้กับลูกค้าได้ค่ะ
เพื่อ elevate guest experience ผมเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยอุตสาหกรรม hospitality food มันแข่งกันที่ไม่ใช่แค่เรื่องอาหารเรื่องรสชาติอย่างเดียว มันแข่งกันที่ประสบการณ์ของแขกที่มาด้วย แล้วหลอดข้าวอะครับ มัน offer ความเป็นไทย มัน offer ความเป็นรักโลก และที่สำคัญมัน offer ความแตกต่าง ที่มันไม่มีร้านไหนเลย
กินหลอดได้
ที่หลอดกินได้แล้วก็หลอดย่อยสลายต่อหน้าคุณเลย
ใช่
ระหว่างที่ทานข้าวอยู่
แล้วทุกอย่างที่เราทำอ่ะ มันทุก supply chain ของเราคือกลับไปหา chaona หมดเลยซัพพลายเออร์ของเราทุกอย่างก็มาทำที่ไทย ข้าวที่เขาซื้อมาทำแป้งนี้ก็มาจากไทย100%เลยค่ะ เราของอยู่
ผมไปเที่ยวมาเลมา ผมไปเที่ยวมาเลมา แล้วก็ไปกินคาเฟ่ร้านหนึ่ง แล้วก็เจอไอ้หลอดข้าวนี่แหละ แล้วก็รู้สึกว่าทำไมมันไม่อยู่เมืองไทย เพราะว่าเมืองไทยเนี่ยมันเป็นหลอดข้าวนึกออกไหมมันมาจากข้าว เมืองไทยมันคือข้าว แล้วตั้งแต่วันนั้นเนี่ย3 ปีจะ4 ปีละจำอะไรเกี่ยวกับคาเฟ่ไม่ได้เลย แต่จำหลอดข้าวได้ ก็เลยคิดว่าน่าจะมีร้านอาหารที่ต้องการให้คนจำได้แบบเนี้ย อยากซื้อของของเราเหมือนกัน
แล้วก็ในอนาคตอาจจะเป็น product ที่เป็น ambassador ของประเทศไทยได้ เวลาไปขายต่างประเทศได้ค่ะ As in international countries, they have changed, they have been more concerned about sustainability. And in other countries where I grew up, no, I lived there for 5 years in Vancouver, they already transitioned into biodegradable and sustainable products. And we know from trend, it usually takes a few more years to delay to come to Bangkok. In that country, they have straw. It's a huge industry. They make straw from algae. They have straw from bamboo, from oil, can oil, from pasta, from anything you can think of. So we think that, well, we're Thai, right? We want to bring ความเป็นไทย the culture, the pride of Thailand to the international stages too. So we plan to bring Chaona straw to in the world.
อืม
ยังไง Yeah. Anything else to add? Or are you good?
You can contact us through our IG page or through our website chaonaricestraw.com.
Yeah, and let's make this rice straw become global. Yeah.